เจอกันที่บ่อตกปลา สี่สิบ ไร่ บ้านละเลิงพิมาน ตำบลด่านนอก อำเภอด่านขุนทด นครราชสีมานะคะ ค่ะ เช้านี้ก็มีนานานักตกปลากำลังทยอยเดินทางเข้าบ่อนะคะ อ่า สัปดาห์นี้น้ำค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าฝนตกหนักนะคะ ค่ะ ก็มีนานาเข้ามาตกปลาแล้วก็ได้ดึงปลากันแล้วนะคะ อ่า ฝั่งตรงข้ามค่ะ ฝั่งนี้ก็ปกตินะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ อันนี้หยก อ่า เดินมาอยู่ท้ายบ่อนะคะ บ่อ สี่สิบ ไร่นะคะ เดินมาท้ายบ่อเลยค่ะ สุดบ่อเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็จะมีบ่อเล็กๆรองน้ำอีกนะคะ อ่า ฝนตกหนักค่ะ ฝนตกหนักนะคะ เมื่อวานก็ตกหนักค่ะ อ่า น้ำก็ค่อนข้างจะเป็นน้ำใหม่เพิ่มขึ้นมานะคะ อ่า ปลาก็ยังกินอยู่นะคะ อ่า ค่ะ บ่อ สี่สิบ ไร่ อ่า ค่าคันก็ถูกมากนะคะ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในโปรอยู่ค่ะ อ่า ตอนแรกอะเก็บคันละร้อย ทีนี้ก็เลยลดให้นะคะ เพราะว่านานานักตกปลาแบบ แล้วก็กังวลนะคะ กังวลว่าจะไม่ได้ปลากัน ก็เลยลดค่าคันให้นะคะ ก็เหลือไม่ อืม เฉลี่ยตกคันละ หกสิบ บาทเองค่ะ <chuckles> ก็คือใครลง สาม คัน ก็เก็บแค่ สองร้อย นะคะ ห้า คันก็ สามร้อย นะคะ ประมาณนี้ค่ะ อ่า ช่วยเหลือกันไปนะคะ ค่ะ บรรยากาศรอบบ่อก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ แดดกำลังออกนะคะ แดดกำลังออก เมื่อ เมื่อวานฝนตกหนักนะคะ ฝนตกหนักมาก อาทิตย์ที่แล้วก็ปิดบ่อไปหนึ่งสัปดาห์ เพราะว่า อ่า เอาน้ำเข้าบ่อนะคะ เพราะว่าฝนตกหนักจริงๆค่ะ สัปดาห์ที่แล้วตกหนักมากจริงๆ แล้วก็เมื่อวานก็ตกหนักค่ะ อ่า น้ำในบ่อก็เหลือน้อยนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เลยปิดบ่อพักบ่อไปก่อน เพราะว่ามันเป็นบ่อประปาหมู่บ้านนะคะ มันค่อนข้างจะกระทบกับประปาหน่อยนึง เพราะว่าน้ำมันขุ่นนะคะ อ่า แต่ส่วนการตกปลานี่ไม่มีผลแน่นอน เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มันมาทำลายสิ่งแวดล้อม มาทำให้น้ำเสียนะคะ เพราะว่าเหยื่อตกปลาก็มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ฝั่งโน้นนะคะ เอาปลาขึ้นแล้วนะคะ <coughs> ค่ะ ได้ปลากันอยู่นะคะ มาค่ะ ใครอยากจะมาเสาร์อาทิตย์นี้ บ่อเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ บ่อเปิดเสาร์อาทิตย์เวลา หกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะคะ อ่า ถ้าใครจะแคมปิ้งก็แคมปิ้งได้ค่ะ เริ่มให้แคมปิ้งคืนเย็นวันเสาร์นะคะ เย็นวันเสาร์ค่ะ แคมปิ้งได้นะคะ ถ้าเข้าบ่อก่อนวันศุกร์ก็คือไม่อนุญาตนะคะ เพราะว่าบ่อเปิดวันเสาร์ค่ะ เปิดวันเสาร์แล้วก็เข้าบ่อพร้อมกันนะคะ แคมปิ้งคืนวันเสาร์ได้นะคะ แคมปิ้งคืนวันเสาร์ได้ อ่า ค่าคันก็เหมือนเดิมค่ะ ค่าคันก็คิดเหมือนเดิม สามคันสองร้อย ห้าคันสามร้อยค่ะ ค่ะ บรรยากาศนะคะ สัปดาห์นี้น้ำเต็มบ่อค่ะ นั่นน่ะ บ้านนั้นเขาได้ปลานิลแล้วค่ะ มีคนได้ปลานะคะ ได้ปลาแล้วนะคะ ฝั่งโน้นนะคะ ปลาเข้าทุกหน้าค่ะตอนนี้ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วพักบ่อไปนานนะคะ พักบ่อไปนาน ค่ะ เสาร์อาทิตย์ค่ะ เสาร์อาทิตย์มาลองกันได้ บ่อสี่สิบไร่ค่ะ ปลานิลนะคะ ปลานิลก็จะมีแต่ไซส์โลนะคะ ไซส์โล ไซส์สองขึ้นไปนะคะ ค่ะ มีปลาสวาย มีปลายี่สกนะคะ โอ้ แล้วก็ปลาธรรมชาติอื่นๆค่ะ เพราะว่าทางบ่อนี่เอาน้ำจากธรรมชาติเข้ามาเติมนะคะ ปลาก็จะเข้ามาด้วยนะคะ ค่ะ บรรยากาศนะคะ อ่า ส่วนห้องน้ำห้องท่าก็สามารถเข้าตรง เอ่อ ห้องน้ำวัดได้เลยนะคะ วัดอยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ เป็นบ่อประปาของหมู่บ้านค่ะ อยู่ติดวัดด้วยนะคะ ก็มาลองเล่นๆกันดูค่ะ สัปดาห์นี้ก็กังวลกันเนาะ ฝนมันแบบค่อนข้างตกนะคะ ก็มีพายุนะคะ ค่ะ ค่ะ ส่วนพี่มานะก็ลงตรงนั้นนะคะ กำลังตีเบ็ด ตอนแรกชวนให้มาลงตรงนี้ตรงจุดเดิมก็ไม่มานะคะ อยากลงตรงนั้นนะคะ เผื่อเอาไว้เผื่อนะนะเข้ามาต่อก็จะได้ลงตรงนี้กันนะคะ มาลองได้ค่ะ มาลองได้ สามคันสองร้อย ห้าคันสามร้อยค่ะ เก็บไม่แพงนะคะ ช่วงนี้ อยากให้ทุกท่านได้ปลาค่ะ บางโพสต์บางคลิปหยกอาจจะไม่ได้แปะลิงก์ไว้ให้นะคะ นานะก็มาทักแชทสอบถามได้เลยค่ะ มาที่ทาง อ่า หงหยกธมลชนกนะคะ มาที่ เฟซบุ๊ก หงหยกธมลชนกได้ค่ะ บางทีก็ไม่ได้ใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ เพื่อเป็นช่องทางการติดต่อสื่อสารนะคะ คุณพลอยสวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ ทักทายค่ะ เช้านี้มาชมบรรยากาศที่บ่อตกปลาค่ะ มาพักผ่อนตกปลากันค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ทักทายกันค่ะ วันนี้หยกมาอยู่ตรงท้ายไร่ท้ายบ่อนะคะ บ่อสี่สิบไร่ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพี่หยกค่ะ พี่หยกนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ มารีวิวบรรยากาศบ่อตกปลาค่ะ รีวิวบรรยากาศบ่อตกปลาให้พี่ๆน้าๆได้รับชมกันค่ะ สาย Fishing นะคะ สาย Fishing ค่ะ ช่วงนี้ก็จะอยู่ที่บ่อเหมานะคะ บ่อเหมาตกปลาค่ะ บ่อเหมาตกปลา บ่อสี่สิบไร่ บ้านละเริงพิมาน ตำบลด่านนอก อำเภอด่านขุนทดค่ะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ สำหรับน้าๆสาย Fishing ค่ะ ก็รีวิวให้ดูนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะคะ หน้าฝนยังมีพายุอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวันใหม่รักยิ้มปินปิน สวัสดีค่ะ บรรยากาศค่ะ มาชมบรรยากาศ <laughs> ค่ะ รีวิวบ่อสี่สิบไร่ค่ะ รีวิวบ่อสี่สิบไร่ บ่อตกปลา รีวิวบ่อตกปลานะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ โอ้โห ถนนหนทางวันนี้ก็ค่อนข้างจะเละหน่อยนะคะ ก็เดินไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ มารีวิวให้พี่ๆนาๆนักตกปลาได้ดูกันนะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ วันนี้เดินมาท้ายบ่อนะคะ ท้ายบ่อก็จะประมาณนี้นะคะ บรรยากาศธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวให้พาชมบรรยากาศ หมายตกปลานะคะ นะคะ อ่า พี่อยู่กับใคร พี่อยู่กับมากับแฟนค่ะ นี่ค่ะ แฟน ตกปลาอยู่ฝั่งนี้ค่ะ คุณมานะนะคะ คุณ Mana Fishing นะคะ ชื่อช่องของเราก็มานะ มาจากชื่อเขานี่แหละค่ะ ค่ะ ค่ะ บรรยากาศนี่ก็คือถนนทางเข้าบ่อนะคะ มันจะเป็นถนนแบบนี้ทั้งสองด้านนะคะ นี่ไงเดินขึ้นมาแล้ว Mana Fishing นะคะ ค่ะ ถนนหนทางก็ดีอยู่นะคะ ทางเข้าบ่อค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เจ้าของช่องนะคะ เจ้าของช่อง Mana Fishing ค่ะ นี่ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูด้านโน้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเมื่อกี้โทรสั่งกับข้าวแล้วแหละ ค่ะ นี่ค่ะ เจ้าของช่อง Mana Fishing นะคะ
ดีครับผม
ค่ะ ค่ะ สวัสดีทักทายมิตรรัก
กินอะไรครับผม
อ่า ยังไม่ได้ทานข้าวกันเลยค่ะ มาแต่เช้านะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์วันนี้ไม่ได้แคมปิ้งนะคะ ก็มาเฉพาะของที่จำเป็นที่ใช้ตกปลาวันนี้นะคะ ก็มีแค่นี้เองนะคะ ก็มีกระติกน้ำ อ่ะ เออ วันนี้ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมียางรถมอไซค์ <chuckles> มอไซค์ยางรั่วค่ะ ไม่ได้เอามอไซค์มานะคะ แล้วก็ถอดยาง ถอดยางมาจะมาเปลี่ยนอะไหล่ที่นี่นะคะ อ่า โอเคค่ะ เดี๋ยวไปรอบบ่อกันค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะ ชมบรรยากาศค่ะ ค่ะ ด้านนี้ค่ะ นานาเขาก็ ตกปลากันค่ะ ฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งโน้นก็ได้ดึงปลาเรื่อยๆนะคะ ถนนรอบบ่อดีค่ะดี คุณพลอยพี่ตกปลา อ่า มีปลานิลค่ะ เป็นปลานิลค่ะ บ่อนี้ปลานิลส่วนใหญ่นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะพามาดูตรงนี้นะคะ จะพามาทักทายพี่ๆน้าๆ อ่า แฟนเพจนะคะ ทางนี้ก็ติดตามเรามาจากแฟนเพจนะคะ นี่ค่ะ ทีมงาน ค่ะ ทีมงานป๋าป๋าเรา ป๋าป๋าเราลงตรงนี้นะคะ มาลงตรงไหนกัน สวัสดีค่ะ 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 เป็นไงบ้างคะ พอได้ดึงหรือยัง
มีแต่ปลาตะเพียน
อ๋อ ปลาตะเพียน เป็นไงทางนี้เหยื่อโจรสลัดเรา ทางนู้นเขาได้ดึงปลานิลแล้วเนาะทีมงานเสื้อเหลืองน่ะ ทีมงานเสื้อเหลือง อันนี้รถใครรถนึกว่ารถป๋าตึงอ๋อใช่ไหมคะ น้ำน้ำค่อนข้างใหม่ อ๋อเหยื่อโจรสลัดเรานั่งมุมโน้น สวัสดีค่ะนะลูกสวัสดีค่ะ ป๋ายาก็อยู่มุมโน้น น้ำขึ้นเยอะเลยเพราะว่าฝนตกหนัก ค่ะน้ำใหม่ น้ำใหม่ อืม อ๋อทีม ทีมงานโน้นไปอยู่ฝั่งโน้นเหรอ เดี๋ยวจะตั้งชื่อให้ทีมงานอะไรนะทีมงานฉับฉวย มีแล้วใช่ไหม เอาจับลอย <laughs> ทีมงานจับลอย
ฟ้านางภาษาปนินเขา
ยังเลยค่ะ เดี๋ยวจะอืมเมื่อวานเสียดายปลา เดี๋ยวจะไปแก้มือใหม่แต่ว่าเขาเริ่มกันไปอ่อยกันแล้วล่ะเขาน่าจะรู้เขาน่าจะรู้ช่วงมันจะเข้าอ่ะ
น้ำมันแห้งลงไปคักนะ
ค่ะน้ำแห้งอยู่ลงเยอะแล้วแหละใกล้จะเป็นปกติแล้ว แต่ถ้าน้ำแห้งลงเยอะก็โอ้โหนั่นแหละปลานิลนั่นแหละจะเข้า
จะดูก็เยอะ
โอ้ชะโดเยอะหนูมันจะเหลือไหมลูกปลานิลเนี่ย แต่ชะโดเยอะจริงๆที่อ่างปราสาท อุ้ยนั่นอะไร
จักเห็นลอยไปลอยมา
ปลาอะไร เออลอยไปลอยมาแบบนั้นน่ะ อืม เดี๋ยวต้องจะหาวันไปอีกสักวันอยู่วันธรรมดาสักวันพุธพฤหัสประมาณเนี้ย เสียดายปลาเสียดายปลายี่สก
ยี่สุกเลยนะ
ค่ะโดดตู้มเลยเห็นตัวเลยค่ะแบบ
อ๋อ
ตัวใหญ่จริงพี่มานะก็ข้อเท้าแพลงด้วยวันนั้นก็เลยดึงเบ็ดไม่สะดวก
อืม
เดินไม่ได้ข้อเท้าแกแพลงมันไปเดินสะดุดหิน ฝั่งมันก็เป็นหินหมดอ่ะ อืม ที่ไปครั้งที่สองปีที่แล้วอะไปปีที่แล้วเขาไม่ได้เปิดเนาะมันน้ำมันเต็มลงไม่ได้
ตอนปีที่แล้วปลานิลเขา
ค่ะปลานิลเข้าจัดมาก เดี๋ยวพอปีหลังเขากลัวมันแล้งเขาก็เลยกักน้ำไว้ไม่ปล่อยน้ำก็เลยไม่ได้ตกกันเลย
ชะโดก็เลยแพ้
ใช่ประมาณนั่นแหละค่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆชะโดน่ะ เบ็ดขาด
ก็ได้กันตัวละสามโล
ค่ะ
สองโลกว่า
ตัวใหญ่จริงๆชะโด กระสูบก็เยอะ ปลานิลมัน มันก็เลยไม่เข้ามั้งหรือยังไง แล้ววันนั้นไปก็มีแต่ปลาสร้อยตัวเล็กๆอะค่ะ
อืม
มีปลาสร้อยตัวเล็กๆมากินเบ็ดแค่นั้นแหละก็ชะโดดึงอย่างเดียวเลย ดึงเอาโอ้โหเอาเอาปล่อยไปสนุกสนานกันไป
ฟ้าเงียบเลย
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ติดตัวเลย
อืม แต่ฝั่งนู้นเขาได้แล้วเนาะเนี่ยเสื้อเสื้อทีมงานเสื้อเหลืองเขาก็ได้ดึงกัน
ก็ได้นะตรง ลมเขียวนะก็ได้ตัวนึง
อ๋อเขามาด้วยกัน
ครับ
ทีมงานจอบหลอย
ที่งานจัดไว้
<laughs>
<laughs>
ทีมงานจอบหลอย หนูก็ว่าจะตอนแรกอาจจะไปนั่งมุมเดิมทีนี้พี่มานะก็เลยจอดตรงนั้นข้างๆพี่ที่ก็ตกสายเบาอะ
อืม
ตกสายเบาแกก็ได้ปลาอยู่ ตกคันเดียวเองนะ แกมาทุกครั้งแกก็ได้นะปลาแกนะ แกตรงแค่คันเดียวแค่นั้นแหละ โอเคค่ะ เดี๋ยวมันมานะคะ เดี๋ยวหนูไปดูทางนู้นก่อนค่ะ อุ๊ยเออฝนตกหนักนะคะโอ้ น้ำมาเยอะนะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านนี้กัน วันนี้มาไหมบรรลัย Fishing ทีมงานบรรลัย Fishing โอ้โหน้ำเต็มเลยค่ะ ลงไม่ได้ เดี๋ยวไปดูทางนี้ค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายนะคะ ทางนี้ทางไหน สวัสดีค่ะ ดีค่ะ สวัสดีคนหล่อ โอ้ เป็นไงบ้างได้ดึงหรือยัง นี่ฝายาของเรา ฝายาของเราก็ได้ดึงไม่หยุดเลยนะ ดูไซส์ปลาก่อน <laughs> กำลังถูกรบกวนใช่ไหมคะ นู้นนั่นน่ะปลาอะไรขึ้นนะใหญ่ๆนั่นนะ น้ำมันใหม่ด้วยแหละ
ยังไม่มีอาการเลยนะ
ยังไม่มีอาการเลยใช่ไหม ตะ ตะกรับก็ยังไม่เข้าเลยใช่ไหม
ไม่เข้าอะไรเลยเนี่ยนั่ง
เนี่ย
นั่งกอดเข่าตัวเอง
นั่งกอดเข่าเลย ปลาก็ขึ้นอยู่ ปลาก็ขึ้นพอให้ได้ลุ้นอยู่ เดี๋ยวก็ได้ดึง ยังไม่มีใครมาให้เหยื่อนะ เพราะว่าปิดไปสัปดาห์ที่แล้วเนาะ เออ มีจริงๆด้วย มันก็พยายามมากินเนาะ เนี่ยแหละที่พวกหนูไปอ่างปราสาทก็แบบนี้แหละ กินแต่แบบเนี้ย แล้วทีนี้ก็ตามด้วยชะโด ดึงอย่างมันเลย
ตามไปฝูงที่มา
ค่ะ เวลามากินเหยื่อชะโดก็ตามงับทันทีเลย แต่ทีมงานเสื้อเหลืองเขาก็ได้ดึงกันอยู่นะใช่ไหม นั่นแหละค่ะ ค่ะ มีทีมงานจอบหลอยอะ ทางนั้นน่ะเดี๋ยวตั้งชื่อให้ทีมงานจอบหลอย
เดี๋ยวเราก็ได้ล็อกปากกระป๋อง
เราเอ้ยเราก็ได้เรามันเท่อยู่แล้ว
มื้อกลางวัน มาแล้วครับ ปลากระป๋อง
วันนี้มากันกี่คนคะ มาแค่สองเหรอ
สามนู่น
สาม อ้าวทำไมดังคนนั้นดังแล้วแยกวงเหรอ
นั่นเลยเนี่ยได้อยู่เนี่ย นั่งได้อยู่เนี่ย
เออ
ไม่ได้นิสัยนะ แย่มาก
ดังแล้วเงียบเลยอ่ะ ดังแล้วแยกวงเลย
แล้วก็คุยด้วยก็คุยด้วยยิงดิ
เนี่ย <laughs> แต่ทีมงานนี้มาบอกทีไรฮาตลอดนะคะ
พูดด้วยพูดด้วยกันยิงนั่ง
ค่ะ
นึกว่าตัวเองเป็นณเดชน์เหรอวะ
เออ ดัง ดังแล้วหยิ่งเนี่ย ดังแล้วหยิ่ง
คิดว่าตัวเองเป็น
ค่ะ
ณเดชน์ คิดว่าตัวเองเป็นพี่เวีย
<laughs>
โอ้โถเอ้ย
ค่ะ
ยาย่าไล่ออกจากบ้านดินะสมหน้า แต่เข้าคืนไม่นอน <laughs> ตกป่ากูไม่หลับไม่นอน
โอเคค่ะ หมานๆ เนี่ย โอเค อ่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ สาม บี พี Phone สาม บี Phone ค่ะ ตกปลาที่ บ่อตกปลา สี่สิบ ไร่ ละเลิงพิมานค่ะ อำเภอด่านขุนทด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทีมงานนักตกปลาที่ชอบตกปลา ที่ตกปลาหน้าดินค่ะ ตกปลาหน้าดินค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ค่ะ
ฝนจะตกจนอาจารย์ตายอะถ้าอาจารย์ตายแล้วมี
อืม นี่ค่ะทีมงาน
อาจารย์ตายแล้ว
ลูกค้าของบ่อทางบ่อมาประจำนะคะนี่ค่ะ
ปาก ผู้ปวดใจที่ไหน
เดี๋ยวดู ปลาได้ปลานิลหรือยัง
ยังครับ ยังลงเบ็ดไม่เสร็จเลย
อ๋อยังลงเบ็ดไม่เสร็จเลย โอ้ ใจเย็นใจเย็น วันนี้ถ้าจะอากาศดี
ที่ไม่เสร็จเพราะอะไรวะ
<laughs> ปลาขาวน้อยกิน <laughs> ถูกรบกวน
ถูกรบกวน
ไม่แน่นะ ถ้าถูกรบกวนจัดๆเนี่ย
เดี๋ยวมันมา
มีปลาใหญ่ ปลานิลมา
เดี๋ยวพอมันหมดแล้วก็เดี๋ยวปลานิลมา
ค่ะ อ่อยไว้ก่อนเนาะ
ต้องเอาให้หมดก่อน
เพราะว่าเหยื่อ เหยื่อเก่ามันหมดไปแล้ว ปลาเริ่มจะหิวแล้วแหละ นี่ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหน้ากัน ด้านหน้า ด้านหน้านะคะ อันนี้เป็นบ่อประปาของหมู่บ้านนะคะ บ่อประปาหมู่บ้าน ก็เลยมาเปิดให้ Fishing นะคะ เป็นบ่อเหมาค่ะ แบบเก็บค่าคันนะคะ หาเงินเข้าชุมชนค่ะ ค่ะ ก็มีโอกาสก็มาลองได้ค่ะ เป็นบ่อประปาหมู่บ้านค่ะ นี่ค่ะ มีปลาขึ้นนะคะ ค่ะ ค่ะ อุ้ยสวายขึ้นใช่ไหมคะนั่น บ่อนี้มีปลาหลากหลายค่ะ มีปลาสวาย ปลาบึก ปลาจาระเม็ด ปลานิล ปลาตะเพียน ปลายี่สกนะคะ ค่ะ ปลาธรรมชาติอื่นๆค่ะ เยอะแยะเลยนะคะ อ่า ตรงแนวที่เห็นขาวๆก็คือแนวทุ่นกั้นทุ่นประปานะคะ ตรงนั้นเป็นหัวสูบนะคะ ก็เลยกั้นไว้ให้พี่ๆน้าๆที่มาตกปลาได้รู้กันนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ วันสัปดาห์นี้นักตกปลาไม่ค่อยเยอะนะคะ ไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยคับคั่งเลยเหมือนสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้ว อ่า นักตกปลาเยอะค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเนี่ยค่ะ แบ่งกันไปนะคะ บ่อ ก็จะมีบ่อ บ่อตกปลาธงรบนะคะ อยู่ข้างๆกันนี่ค่ะ ประมาณ เอ่อ ถ้าอ้อมไปแบบตรงนี้ก็ประมาณ แปดร้อย เมตรนะคะ นี่ นี่ค่ะ ก็จะมีนานานักตกปลาทยอยเข้ามานะคะ นี่ค่ะ ทางเข้าตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาง่ายๆเลย โรงเรียนละเริงพิมานนะคะ ก็เข้ามา อ่า เดี๋ยวก็ปักหมุดไว้ให้นะคะ ปักหมุดไว้ให้ แล้วก็ตาม จี พี เอส Google Map เข้ามาได้เลยนะคะ มาถึงตรงวัดนี่ค่ะ ก็เป็นบ่อนะคะ หาง่ายค่ะ หาง่ายนะคะ ขอบคุณนะนะ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆหยกจะลงคลิปวิดีโอรีวิวให้ดูอีกทีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ่า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อ่า ช่อง Mana Fishing ก็เปิดมานานแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ายังไม่มีเวลาทำนะคะ ทำบ้างหยุดบ้างนะคะ แล้วก็ติดตามหยกได้อีกช่องทางหนึ่ง ติดตามผลงานพวกเราได้อีกช่องทางหนึ่งที่ เฟซบุ๊ก หงหยกธมนชนกนะคะ อ่า หงหยกธมนชนกค่ะ เดี๋ยวจะไปทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปแก้ไขไปเปิดไปเปิดลิงก์ไว้ให้นะคะ ให้เข้าไปติดตามผลงานกันนะคะ ส่วนมากหยกจะเอาลงทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ ซะเยอะกว่านะคะ ก็ติดตามกันได้ค่ะ แล้วต่อไปก็จะลงช่องทางนี้บ่อยๆนะคะ เพื่อจะได้รับชมกันได้ทั่วถึงนะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ ก็ไม่ใช่เจ้าของบ่อนะคะ หยกก็มาเป็นผู้รีวิวบ่อค่ะ รีวิวบ่อให้กับทางหมู่บ้านนะคะ ก็เลยต้องมาทุกสัปดาห์นะคะ ส่วนวันธรรมดาเราก็จะไปบ่อไปหมายธรรมชาติค่ะ ไปตกหมายธรรมชาติไปพักผ่อนนะคะ พักผ่อนหย่อนใจเราตามอัธยาศัยนะคะ นี่ค่ะ <coughs> ใครจะมาก็มาได้เลยค่ะ บ่อเปิดวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เวลา หกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา แคมปิ้งได้ค่ะ แคมปิ้งได้เย็นวันเสาร์นะคะ แล้วก็เก็บค่าคัน สามคัน สองร้อย ห้าคัน สามร้อย เก็บอัตราเดิมค่ะ แบ่งเป็นสองกะนะคะ โอเคนี่ค่ะ อ่า เขา อ่า นานานักตกปลาก็เข้ามากันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ลงไหน อ่ะ เราตะเลิดไปโน่น ขยับเข้าไปข้างในก็ได้ค่ะ ว่างอยู่นะ จะเอาตรงนี้เหรอคะ
ว่าง ว่าง
อ่า
ปลาช่วงไหนกิน
น่าจะโซนข้างในดีกว่าค่ะ ตรงข้างในตรงรถสีน้ำเงินนะคะ ขยับไปเลย ค่ะ พี่มนาอยู่ข้างในนู่นน่ะ
ถ้าบ่อบ้านก็เปิดได้ที่นี่
คะ
บ่ออยู่บ้านก็เปิดได้ที่นี่
บ่อไหนคะ
บ่อท้องลบ
อ๋อ เปิดค่ะ
เปิด
เปิด จะ จะไปทางรถก็ อ่า แล้วแต่ แล้วแต่สะดวก
ร่องหอยใหญ่
ค่ะ แต่ฝั่งนู้นเขาก็ได้ดึงปลากันแล้ว ตอนเช้าได้ดึงกันอยู่
ลองมาลองมาดู
ค่ะ ลองมาดูค่ะ ไม่เป็นไร ไม่ ดูบ่อนี้เสร็จแล้วก็ไปบ่อนู้นก็ได้ บ่อนู้นจะได้วัดบ่อยหน่อย
ใช่ไหม
ค่ะ เพราะว่ามันเป็นปลากินเหยื่อไว
มันไปทางไหนครับ
นี่ไง บ่อมองเห็นอยู่ก็อ้อมไปทางนี้ เส้นวัดนี่อะค่ะ ไปเส้นวัดนี่ก็ไปนั่นเลยน่ะ ตรงเสาไฟน่ะ นี่ใกล้ๆกันนี่ค่ะ
เมื่อกี้ผมเปิดแผนที่ผมก็เลยนี่
อ๋อ
ตัวตัวงามไหม
ฮะ
ตัวงามไหมปลานี่
ก็ตัวไซส์ปลาทอด ปลาทอดปลาเกลือ ค่ะ
ดูดูดูในมีเพจอยู่
ใช่ๆ นั่นแหละไซส์นั่นแหละ แต่ว่า
เห็นลงลงอยู่
แต่ตัวนี้มันตัวไซส์โลสองโลค่ะบ่อเนี้ย แต่มันจะรอนาน รอกินเหยื่อนาน แต่ถ้าบ่อนู้นจะสะดวกวัด
เฮ้ยหกบวก
หรือว่าลองนี่ดูก่อน ลองนี่ดูก่อนสักนั่น เออ
เจอตรงนี้เนี่ย
ขึ้นไปเอานู่น
ไปข้างในก็ได้ค่ะ ข้างในดีกว่า มันจะมีลุ้นกว่ากัน
เละไหมครับ
ไม่เละค่ะ ไม่เละไปได้เลยค่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะ นี่ค่ะ นานาเข้ามาถามบ่อตกปลาเพราะว่าตรงนี้มีบ่อบ่อของเราสี่สิบไร่แล้วก็บ่อธงรบอยู่ข้างๆกันนี่ค่ะใกล้นี่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวยังไงก็จะรีวิวให้ดูอีกทีขอบคุณทุกการรับชมค่ะสวัสดีค่ะ